ก็ดีอยู่นะครับผมวันนี้มามุมแปลกเพราะว่าวันนี้กูเก็บเงินมาอัพคอมจ้าเออซึ่งก่อนหน้านี้มันก็สวย
เพราะว่า
แต่ว่ามันยังไม่สุดจริงๆแล้วนี่คือ
แก
cover สายถักนะแต่ว่ามันเป็นแค่
นะครับ
cover ไม่มีสายถัก ส่วนพัดลมก็ออกแนวคล้ายๆ Lian Li นะครับแต่ก็ไม่ใช่ โอ้กูยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยจะบอกว่าใช้ของปลอมก็ละอายปากวันนี้กูก็เลยมาชดใช้กรรมโดยที่ทุกๆอย่างกูซื้อเองหมด
เลยเวน คือ cover สายถัก อาร์ จี บี มันราคาอยู่แค่
เบีย
สี่ห้าร้อย เองเว้ยพัดลมตัวเก่าก็จะราคา
ส่วน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองต่อตัวนะครับเคลียร์ของเก่าสภาพน้องก็จะโลนซ่าแบบนี้เลย
พอเรา พัดลมตัวใหม่ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น Unifan
พี แอล Wireless แอล ซีดีนะครับ
อย่างที่บอกครับว่าเขาไม่ได้สปอนกูผมก็เลยต้องจ่ายเองนะครับ
การใช้งานนี่คือง่ายมากคือเขามีขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาครบในคืนแล้วหลานเลอะอะไรแบบให้เราสไลด์แบบนี้เพื่อเชื่อมต่อกันได้ส่วนอันนี้ผมคิดว่าน่าเป็นหัวรับ
ครับ เขาแบบ ส่วน
Wi-Fi นะครับเราก็แค่เสียบแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยติดตั้งเข้าเคสก็ไม่ได้ยากอะไรครับ
ครับ ส่วนการ โอ้ยการสู้ชีวิตของจริงก็มันอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
คือไอเราก็ไม่ค่อยจะเป็นซะด้วยก็ลองต่อตามคู่มือไปแล้วนะครับ
คือผม สรุปแม่งเหลืออีกปลั๊กหนึ่งกูไม่รู้จะเสียบที่ไหน
สรุปปลั๊กนั้นก็คือปลั๊กของ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ซึ่งมันต้องเสียบกับ
ซึ่ง
motherboard เว้ย motherboard แม่งมีสองสล็อต
แล้ว แล้วใช้ครบแล้วไอ้เหี้ย
ครับแม่ yes content คอนใจ
แต่เรื่องมันไม่จบอย่างสวยงาม
ไอ้เหี้ยเดินปวดเข่าร้านใหญ่ก็ไม่มีขาย internal hub อ่ะ
แล้วมึงคิดว่ากูเป็นคนยอมแพ้ง่ายๆปะล่ะ
กู search ปุ๊บมา
อ่าไอสัตว์สมุทรปราการ
กู search ชื่อเลย
ออกจากเมกะไปร้านคอมใกล้ๆเว้ย
คือปกติผมเป็นคนใจร้อนนะครับแต่ตอนนี้ผมใจร้อนชิบหาย
แล้วแล้วผมก็ถึงร้านแล้วขออนุญาตพี่เขาเรียบร้อย
สวัสดีครับเอาใช่ใช่แล้วมั้งสแกนเดียวเหรอ
ผม ใช่
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์ชัวร์
พี่กลับมาเปิดออฟฟิศเร็ว
เออ
มา request อย่างน้อยก็หนึ่งห้องแล้วอะ
ซึ่งพี่เขาแนะนำดีมากครับก็ทำใบประกันให้ผมด้วย
ใช่ปะล่ะ
อันนี้เขาไม่ได้สปอนนะครับผมก็ซื้อเองเหมือนกัน
บางคนต่อจอบน
อันนี้ผมฝากร้านเขาหน่อยเพราะว่ารู้สึกชอบใจพี่เขาและในที่สุดผมก็ได้
เคสอีก
internal ยู เอส บี hub มาแล้วนะครับผมอย่างเดียวยังไม่ได้ใจพี่เขาหลังจากนั้นผมก็กลับบ้านมาสานต่อเจตนารมณ์ของผมต่อเป็นยู
เป็น
เอส บี ของ Thermalright นะครับมาเพื่อขยาย
เอา
ยู เอส บี motherboard พัดลม
บอร์ด
Lian Li ที่มีจอเขาจะมี ยู เอส บี มาให้เป็น feel โอนถ่าย Data ไปกับหน้าจอ
ให้
แอล ซี ดีนั่นแหละร้อยสายถักเข้าไปใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ
แล้วผม อันนี้
Lian Li เหมือนกันเป็นแบบ wireless
ยังยังไม่พอไอ้เหี้ย
กูตื่นเช้ามาแต่งต่อ
อันนี้ผมก็ไปซื้อ Hidodo Light Strip มานะครับมันจะเป็นไฟเส้นที่แบบหักงอได้เว้ยเออ
นู่นน่ะกูก็ไล่สายไปเรื่อยๆอ่ะ
ไปจบตรงพัดลมนู่นน่ะ
แล้วผมก็จะติด แอล อี ดี เพิ่มขึ้นด้วยของไฮเหมือนกันนะครับ
ว่าจะติดด้านล่างแต่แม่งพัดลมเต็มและไอ้สัตว์
กูก็พิจารณาอยู่พักนึงอะกูจะติดตรงไหนเนาะ
สรุปก็คือ
ไม่ติดแม่งกูทำหน้างอนสะบัดตูดไปเก็บแล้วไอ้สัตว์
เชี่ยเอ้ยมันจะติดไม่ได้เลยเหรอวะไอ้เวนก็กูอยากได้ไฟงานวัดเบิ่ม
อ๋อเมื่อกี้ไม่มีอะไรครับเสียงในหัวกูเองเพิ่มอุปกรณ์ทุกครั้งก็
การ ก็ต้องมานั่งอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ
แต่กูใจเคสมีจอไง
สบายเลยไม่ต้องต่อจอแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะไอ้เหี้ย
<coughs> พออัปเดตซอฟต์แวร์แล้วแล้วก็
โอ้โหนี่แหละก็เคสคอมในฝัน
มันขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลย
กูบอกเลยพัดลมมีจอกูใจคุ้มแน่สัส
เออมึงดูดิเยี่ยดูน้อยกูสานฝันอะไรปัญญาอ่อนอีกแล้วผมก็รู้สึกว่าผมคิดถูกนะครับที่ผมใช้สายถักของ
ใส่
Lian Li อันนี้เฮ้ยใช้ของถูกตั้งนานที่ดูจนจบนี่คือแบบขอบคุณที่ดูคลิปมาราธอนแบบนี้นะครับใช้เวลาทำสามวันน่ะคอมเครื่องนี้ผมไปทำอะไรฝากติดตามด้วยด้วยครับผม
การ กู ต่อไป